สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะคะช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะยังอยู่ในช่วงเดือนของความรักกันอยู่นะคะมาราศีกุมเอามาดูดวงราศีกุมกันนะคะราศีกุมเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมธาตุลมกลางธาตุนะมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีเกิดค่ะมาเรามาดูดวงความรักของราศีกุมกันนะคะว่าตอนนี้ชาวกุมของเราเป็นยังไงกันมั่งขอดูหน่อยนะ คุณกุม ตอนนี้คุณกุมของเราเป็นไงมั่งขอดูหน่อยนะคะ ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะคนไหนความรักดีๆเข้ามาดูก็รับชมเป็นเรื่องราวของ อ่า ความน่าจะเป็น <laughs> ในเรื่องราวของ อ่าความสนุกสนานไปแนวนั้นนะคะอย่าไปซีเรียสนะแต่ถ้าคนไหนมีประเด็นเป็นปัญหาก็รับฟังรับชมแล้วก็ไตร่ตรองกันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาหาหมอที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เดี๋ยวหมอทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปวิดีโออีกทีนะมาชาวกุมขอดูคุณหน่อยสิ เก้าเหรียญ หนึ่งไม้ Eight of Wands ห้าเหรียญค่ะ Page of Cup และ แปดไม้มาดูหน่อยนะคะว่า เรื่องราวของคนรักของคุณกุมที่มีประเด็นเป็นปัญหากันตอนนี้เป็นยังไงกันมั่ง ขอดูหน่อยนะคะเขาคนนั้นของคุณกุมเป็นยังไงกันมั่ง เอ่อ Knight of Swords สามดาบ สามเหรียญ เจ็ด ดาบและ สามไม้มาขอดูอดีตของคุณหน่อยนะคะ อดีตของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูหน่อยนะคะอดีตของคุณนะทั้งสองคน แปดเหรียญ Page of Swords The Sun Page of Pentacles และ เจ็ดเหรียญมาเรามาดูกันในเรื่องราวของความรักของคุณกุมนะคะ อ่าตอนนี้ตัวของคุณกุมนะคะบอกว่า ฉัน เริ่มต้นใหม่ในตัวของฉัน แล้วนะคะ เอ่อความรักที่มีปัญหาที่มีประเด็น รู้แหละว่ามันเหนื่อยมันท้อมากกับความรักที่มีให้กันระหว่างเราสองคน มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากๆเหนื่อยล้ากับการที่ต้องมาตามง้อตามงอนกัน แล้วก็ ความรักถามว่ายังอยู่ไหมความรักยังอยู่ค่ะยังอยู่ตรงนี้แต่ด้วยความที่ว่าคงต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว ในเรื่องราวของความรักของคุณกุมนะคะคงเริ่มต้นใหม่กับการใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของการที่จะดำรงอยู่ฉันอยู่ด้วยตัวของฉันเองไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ฉันอยู่ได้ฉันมีความสุขดี ฉันจะพยายาม ทำและเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตของฉันประมาณนั้นนะคะฉันอ่าตัวของคุณกุมอาจจะเป็นเรื่องราวของการไป แยกตัวขยายตัวทำกิจการทำงานอะไรในส่วนของตัวเองนะคะอาจจะหรือว่าอาจจะไป อ่าเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆในมุมของตัวเองเลยก็ได้นะคะอืมประมาณนั้น แต่ความรักยังอยู่ค่ะยังยืนยันว่าความรักของคุณกุมกับคนรักที่มีประเด็นกันเนี่ยยังอยู่ยังมีความรักนั้นให้กันอยู่เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอาจจะเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในมุมของตัวเองแล้วนะคะบอกว่าฉันอยู่ได้ในพื้นที่ของฉันนะคะฉันมีความสุขได้ถ้าไม่มีเธอพูดง่ายว่าถ้าฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ อะไรประมาณนั้นทีนี้ในเรื่องราวของคนรักของคุณนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไร ลับหลังทำอะไรแอบซ่อนทำอะไรด้วยความที่ว่าด้วยอารมณ์ที่ทำแบบด้วยความไม่คิดค่ะในอารมณ์นั้นคือทำแบบด่วนๆตัดสินใจทำทำแบบไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาในเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เลยมีเรื่องราวของการ ทำแล้วมันพลาดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะทำอะไรแอบซ่อนทำอะไรลับหลังหรือมีแผนมีวิธีการอะไรสักอย่างในเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้านะคะในเรื่องราวของคนรักของคุณกุมความรักของเขาความรักสามเศร้าคือเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีคนรักของเขาอยู่แล้วทีนี้เขาก็มีมีความรักให้กับคุณกุมเป็นเรื่องราวของความรักที่แอบซ่อนความรู้สึกนะคะเขาคิดถึงคุณค่ะณเวลานี้เขาคิดถึงคุณนะแล้วเขาก็มีความคิดในมุมของเขาว่า เขา จะพยายามประคองในตัวในการในการอยู่ของเขาให้ได้แม้ว่าเขาจะทำอะไรลงไปด้วยความที่ว่า อารมณ์ด่วนๆตัดสินใจทำทำแบบ รีบร้อนทำแบบไม่ได้คิด แต่มันได้ทำลงไปแล้วมันได้มีความรู้สึกว่าฉันได้ทำลงไปแล้วแต่ฉันก็ต้องอยู่ในมุมนี้ของฉันให้ได้เหมือนกันประมาณนั้นเหมือนลักษณะมุมใครมุมมันเลยคุณกุมกับคุณเอ่อคุณรักของคุณนะคะช่วงนี้เหมือนกับเอ่อ safe ใครโซนมา <laughs> อะไรก็ว่าไปนะคะอยู่มุมใครมุมมันไปเลยประมาณนั้นนะคะอ่า safe zone ของใครของมันนะคิดถึงแต่ก็ทนเอาในเรื่องราวของคนรักของคุณกุมนะคิดถึงก็ทนเอาแต่ตัวของคุณกุมบอกว่า ฉันอยู่ในมุมของฉันฉันก็อยู่ได้ถ้าฉันจะไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้อันน่ะ <laughs> งอนกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนสองคนนี้งอนกันวะเนี่ย <laughs> ไปดูกันอีกทีนะคะลักษณะลักษณะเหมือนจะงอนงอนกันนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นเรื่องราวของ มุมใครมุมมันเลยการทำงานนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำงาน อยู่คนละฝั่งเลยนะคะ อาจจะเป็นการมีรู้สึกว่าความรักของคุณเป็นความรักที่อยู่ไกลกันเปล่านะคะ ระยะทางนะคะทำให้คุณสองคนมีปัญหาในเรื่องราวของความรักด้วยไหมคะนะคะ ต่างฝ่ายต่างอยู่กันคนละโซนคนละที่นะคะ มุมใครมุมมันเลยนะคะ คนหนึ่งก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจฉันทำได้ฉันจะทำในมุมของฉันในเรื่องราวของการทำงานหาเงินนะคะ อยู่ในโซนของตัวเองอ่าอีกคนนึงก็ฉันกำลังได้เงินเลย ตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงินเก็บทองกำลังสนุกสนานกับการทำงาน รู้สึกว่าทำแล้วมันได้เงินทำแล้วมันได้เงินอะไรเงี้ย ก็สนุกสนานจริง แต่ต่างฝ่ายต่างก็มีความสุขในมุมของใครของมันนะ ตามที่หมอมองนะคะ เป็นการสุขแบบหาเงินในมุมของใครของมันนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนกับแยกตัวโซนใครโซนมันจริงๆนะ อันนี้ก็คือโซนของเนี่ย อันเนี้ยเป็นโซนของอีกคนนึงที่แบบว่าตั้งอกตั้งใจทำงานหาเงินฉันจะหาในโซนนี้ ทีนี้ The Sun มันอยู่ตรงกลาง เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็นะคะ แปะเอ่ออะไรนะเจ็ดเหรียญ กับเด็กเหรียญนะคะก็นี่ก็สนุกสนานกับการหาเงินนะคะกำลังได้เงินอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ทีนี้ The Sun มันอยู่ตรงกลางไง ระหว่างเรื่องราวของความคนทั้งสองอ่ะก็มีความสุขของใครของมันประมาณนั้นนะคะถามว่าคิดถึงกันไหมคิดถึงค่ะ แต่ เขาเรียกว่าหลบมุมของใครของมันดีกว่า เพราะอาจจะทำเรื่องราวอะไรสักอย่างที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นนะคะทำแบบด่วนๆตัดสินใจทำทำไม่คิดก็ได้ แล้วมันก็เลยมีปัญหากัน รู้สึกจะเป็นฝั่งของคนรักของคุณกุมนะ ที่เขาทำอะไรแบบด่วนๆตัดสินใจทำทำแบบไม่คิด เพราะในเรื่องราวความรักสามเศร้านี่แหละที่ทำให้เขาต้องทำตรงนั้น มีอะไรที่เขารู้สึกว่าในเรื่องราวความรักสามเศร้ามันมันมันเหมือนกับ มันไม่มีอะไรที่ชัดเจน มันอะไรที่แอบซ่อนความรู้สึกกันอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเขารู้สึกกับ ความคือเขารำคาญหรือเขาเบื่อหน่ายหรือเขา ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างในเรื่องราวความรักสามเศร้าของเราสองคนประมาณนั้น จึงเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างด้วยการทำอะไร แอบแฝง แอบซ่อนทำอะไรแบบมีแผนมีวิธีการในมุมของเขา เขาต้องการอาจจะเคลียร์ปัญหาในเรื่องราวความรักของเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ความชัดเจนจากคุณกุมก็ได้ จึงทำให้เขาเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการ เหมือนกับตัดสินในมุมของเขาประมาณนั้นนะคะ มาทีนี้ ขอดูหน่อยนะคะว่า ถ้าเกิดคุณกุม บอกคนรักของคุณได้ คุณกุมจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร ถ้าคุณกุมบอกได้นะ ณ เวลานี้นะคะ คุณกุมบอกได้ คุณกุมจะบอกว่า ขอดูหน่อยนะ คุณกุมบอกได้บอกว่าอะไร ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย คุณกุมบอกได้จะบอกคนรักว่า Knight of Pentacles สี่เหรียญ Knight of Cup The <laughs> Judgment <laughs> เราฟังข่าวสารเขาอยู่สิ The Chariot อ่ะเออ เออนะ เออคุณกุมขา เออคุณกุมคุณกุมรอฟังข่าวสารคนรักคุณอยู่เหรอ คุณรอฟังข่าวสารคุณรอเขาเรียกหรือรอเขาเอ่ยปากอะไรสักอย่างหรือเปล่าจ๊ะอืมยังรักอยู่นะคะคุณกุมคุณกุมยังรักคนรักอยู่ยังรักอยู่เหมือนเดิมเธอยังอยู่ในใจฉันเธอยังคือคนที่ฉันรักอยู่เสมอฉันจะไปหาเธอทุกครั้งทุกเมื่อที่เธอเอ่ยปากขอแค่เธอเอ่ยปากฉันก็ไปหาเธอแล้วนะคะ อืมไงเมื่อกี้บอกว่าฉันอยู่ได้ในมุมของฉันไง <laughs> เนาะแต่ตอนนี้ทำไมบอกว่าฉันรอเธอแค่เธอเอ่ยปากฉันก็จะไปหาแล้วไงเอ๊ะเขาเรียกว่างอนกันอันนี้อาการของคนงอนกันนะคะอ่านะคะคุณกุมบอกว่า เธอยังเป็นดวงใจของฉันฉันยังรักเธอเธอยังอยู่ในใจของฉันเสมอขอแค่เธอเอ่ยปากฉันก็จะไปหา ฉันพร้อมที่จะไปหาเธอทุกเมื่อ <laughs> The Chariot นะคะระยะทางมันเป็นตัวทำให้เราสองคนต้องห่างกันจริงๆนะคะแล้วก็แค่เธอเอ่ยปากฉันรอฟังคำพูดคำเจรจาหรือการเอ่ยทักอะไรสักอย่างที่เป็นการพูดออกมาในมุมของคุณน่ะฉันรอฟังถ้าเธอแค่เอ่ยปากฉันก็ไปหาเธอขอแค่เธอบอก <laughs> เอออะไรประมาณนั้นรออยู่นะคะเออชาวสองขาคุณกุมรอคุณอยู่นะคะแค่คุณเอ่ยปากหรือคุณทำอะไรที่มันเป็นการ take action อะไรสักอย่างออกมาหน่อยหน่อยสักนิดนึงเถอะนะคะเขารอคุณอยู่แล้วเขาก็จะไปหาคุณเขาพร้อมที่จะไปหาคุณทุกเมื่อประมาณนั้นนะจ๊ะเออก็ดูหน่อยสิ ถ้าคนรักของคุณกุมพูดได้ คนรักของคุณกุมจะพูดว่าอย่างไร ขอดูหน่อยนะคะคนที่มีประเด็นกับคนกุมนะ อ้าวไปซะแล้วไพ่หมอบิน <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่ง พลังงาน energy ค่อนข้างจะจะแรง <laughs> นะคะไพ่หมอบินเลย ทำไม อืมขอดูหน่อยนะคะถ้าคนรักพูดได้บอกได้จะบอกว่า Queen of Swords <laughs> Temperance The Lover <laughs> ก็ยังรักกันนะจ๊ะ เอ่อ Page of Wands และสองไม้ ถามว่าคนรักพูดได้จะพูดว่าไงคะคุณกุมขาคนรักบอกว่าอย่างนี้ เอาจริงความรักที่เราสองคนมีให้กัน ฉันก็คิดถึงเธอไม่แพ้กับที่เธอคิดถึงฉัน นะคะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเธอจะคิดถึงฉันอย่างที่ฉันคิดถึงเธอหรือเปล่าในมุมของคนรักของคุณกุมนะฉันรักเธอฉันคิดถึงเธอแต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องราวของความรักได้จริงๆเพราะฉันไม่รู้เลยว่าเธอรักฉัน อย่างที่ฉันรักเธอหรือเปล่า ฉันพยายามทำทุกอย่างในเรื่องราวของความรัก ทำจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเขาเรียกว่าทำหมดทุกอย่างแล้วประมาณนั้นนะคะทำหมดทุกอย่างแล้วในเรื่องราวของความรักก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตอนนี้ได้จะตั้งกำแพงเกิดขึ้นในใจ บอกกับตัวเองว่า อ่าฉันจะคิดพิจารณาในเรื่องราวของเหตุผลที่เป็นมาทั้งหมดนะคะเรื่องราวอะไรที่เป็นมาทั้งหมดเลยจะเอามาคิดและไตร่ตรองและเตรียมพร้อมถ้ามันจะต้องจบพร้อมที่จะตัดจบนะคะเป็นคนที่มีความมาดมั่นในตัวเองพอสมควรมีเขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่ เป็นการตัดสินแบบแน่วแน่แบบมาดมั่นทำไมก็คือไม่ เอาก็คือเอารักก็คือรักประมาณนั้นนะคะถ้าไม่แล้วไม่ใช่แล้วคือตัดเลยนะคะนั่นคือตัวเขาเขาบอกว่าตอนนี้ใจเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเพราะความรักที่ ที่คุณกุมมีให้อาจจะไม่ได้แสดงในเรื่องราวของความรักให้เขาเห็นชัดเจนจึงมีความรู้สึกเขาจึงมีความรู้สึกว่า เขาไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องราวของความรักเลย มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรู้สึกของเขาแล้วเขาตั้งดาบใส่คุณแล้วค่ะคุณกุมตั้งดาบตั้งแง่ตั้งงอนแล้วค่ะชนิดที่แบบว่าเตรียมพร้อมที่จะตัดจบทุกเมื่อถ้าหากว่า เมื่อถึงเวลาหรือมันมีปัญหาอะไรตัดจบได้แน่ๆนะคะเพราะเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ แต่ถามว่ายังรักไหมยังรักค่ะยังคิดถึงไหมยังคิดถึงค่ะ ยังมีมุมความรักอยู่ในใจของเขาแต่เขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าเขารู้ว่าคนเอ่อคุณกุมอาจจะไม่ได้รักเขาจริงๆอย่างที่เขาคิดกับคุณประมาณนั้นนะคะ มาทีนี้ความเป็นไปได้ในเรื่องราวของอนาคตของคุณนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหน ฝนก็กำลังตกนะคะเสียงฝนเข้าไปในคลิปวิดีโอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะอาจจะมีเสียงฝนอยู่บ้างนะ ขอดูหน่อยนะคะว่า คุณแล้วคนรักของคุณในอนาคตเนี่ยกันใกล้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน แปดดาบค่ะเป็นเรื่องราวของการไม่รู้จะทำยังไงเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้เขาเรียกว่าเลิกกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะนะคะ The Hierophant เรื่องราวของ เขาเรียกว่า มาเปิดให้หมดก่อนแล้วกัน <laughs> สี่ดาบนะคะ Hierophant แล้วก็สี่ดาบแล้วก็ Eight of Swords แล้วก็เอ่อสิบเหรียญนะคะ เอ่อเรื่องราวของคุณสองคนนะคะเป็นเรื่องราวของการเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ทั้งสองคนคุณนั่นแหละนะคะในเรื่องราวของความรัก เป็นประเด็นเป็นปัญหาก็รู้อยู่แหละแต่มันเดินไม่ได้ไงมันจะออกมันก็ออกไม่ได้มันจะก้าวหน้าเดินต่อไปมันก็ไม่ได้ถอยหลังมันก็ออกไม่ได้นะคะมันมีความแตกต่างระหว่างของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมความคิดอายุนะคะทำให้คุณสองคนมีเรื่องราวของการที่ มัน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 มีปัญหา ที่มันมีความแตกต่างและ เรื่องราวของศีลธรรมด้วยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะมันมีเรื่องราวของศีลธรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องราวของคนคนหนึ่ง อาจจะชอบไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะถือศีลของเขาก็ได้นะเพราะชอบในเรื่องราวของการปฏิบัติถือศีลหรือทำบุญในส่วนของเขานะคะทีนี้ในเรื่องราวของ อีกคนนึงก็อยู่ใน safe zone ของตัวเองเลยนะคะ อาจจะทั้งคู่แหละนะอยู่ใน safe zone ของใครของมันอยู่ในมุมใครมุมมันนะคะรู้ว่าความรักของเราสองคนมันเป็นไปในทิศทางที่ยากมากแต่พยายามที่จะประคองให้มันไปได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ณเวลานี้คงจะอยู่ในมุมของใครของมัน safe ใคร safe มันห้องใครห้องมันบ้านใครบ้านมันไปเลยนะคะมาหากันไม่ได้ค่ะแต่ความรักของคุณยังมีความเต็มพร้อมเต็มเปี่ยมในเรื่องราวของความรักนะคะมีความที่ สองคนคุณมีเรื่องราวของการที่จะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าหวังว่าวันหนึ่งจะได้อยู่ด้วยกัน หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาหรือเป็นครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันนะคะเป็นความหวังในเรื่องราวตรงนั้นลึกๆในใจนะคะฉะนั้นหมอมองว่าคุณ มีเรื่องราวของความรักที่เต็มเปี่ยมด้วยกันทั้งคู่เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นเองนะคะนี่นี่คือเรื่องราวความรักนะคะของเอ่อ ชาวกุมภ์นะคะที่มีให้กันและกันกับคนรักนะคะอันนี้คือเรื่องราวของความรักของกุมนะคะวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์นะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาหมอนะคะที่ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะดูดวงส่วนตัวค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเปิดตั้งแต่อ่าแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวันยกเว้นวันพระนะคะใครอยากดูดวงด่วนๆทักมาหาหมอได้นะจ๊ะแล้วหมอแล้วหมอก็จะจัดคิวให้นะคะอาจจะไม่ได้รอนานค่ะนิดๆหน่อยๆนะก็มากันได้นะคะทักมาหาหมอนะแล้วใครอยากให้คนรักกลับมานะคะทักมาหาหมอหมอมีวิธีช่วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับหมอในช่องแล้วก็คอมเมนต์ให้กับหมอขอบคุณมากๆจากใจจริงๆแล้วก็ยังไงหมอจะรีบด่วนทำคลิปให้จบเร็วๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ